เราก็ยังทะเลาะกันเรื่องที่ยืนอยู่เลยค่ะ
ที่
สำคัญเลย
ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์
ใช่
ความรู้สึกเป็นความรู้สึก
โหแน่นอนลูกว่าศิลปินเองเนี่ยคนไหนที่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตในครั้งนี้เนี่ยก็จะต้องเป็นคอนเสิร์ตครั้งประวัติศาสตร์นะคะก็ต้องเป็นความภูมิใจแหละใครไม่ได้ขึ้นก็อาจจะแบบเสียใจนิดนึงใครได้ขึ้นก็คือดีใจมากๆเลยแต่ของนุกเนี่ยคือนุกก็รู้สึกดีใจอีกส่วนหนึ่งคือนุกก็มีสิทธิ์ได้ใกล้ชิดกับศิลปินแกรมมี่ที่นุกชื่นชอบหลายๆคน
ใครอ่ะ
โย พี่ใหม่
เขียนจดหมายหาใครพี่มอสเหรอ เขียนจดหมายหากับพูด
ไม่บอก
เต๋าน้อง
กูรู้ ตอนเขียนกูอยู่ด้วย ถ่ายรูปทั้งใบอยู่
ใครน้องเขียนหาใครอะไรเงี้ยก็มีแบบศิลปินที่ชื่นชอบอยู่อะไรเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆเลยแล้ววันนี้ได้มาทำงานร่วมกันเนาะค่ะจากเมื่อก่อนที่แบบว่าอาจจะแค่เดินผ่านกันอะไรเงี้ยอันนี้ก็แบบว่าได้เจอกันเต็มที่อะไรเงี้ยค่ะ
ก็มีแบบว่าแลกกันร้องแลกกันเต้นอะไรอย่างงี้จะมีเซอร์ไพรส์อะไรเพิ่มไหม
ยังไงดีคะ
ใครก็ได้
อันนี้โดนผู้ใหญ่บังคับมาว่ายังห้ามพูดอยู่ค่ะ ถึงแม้ว่าจะตอนนี้รวมกันแล้วแต่เราก็ยังมีบางเรื่องที่เราห้ามพูดอยู่
แต่เราเต้นได้นะ
จริงๆเขาเขียนจดหมายหาเรา
พี่ทายังไงความรู้สึกนิดนึงพี่ทา
คือถ้าถามพาเราก็อยากจะร้องเพลงฝั่ง RS อยู่แล้วเพราะเราก็รู้จักหลายเพลงอะนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า ได้ ได้อยู่
แล้วจริงๆพี่เต๋าพี่มอสมีหนักใจตรงไหนบ้างไหมครับ
จะถามใครก่อนจะพี่มอสหรือพี่เต๋า พี่ เดี๋ยวพี่ลงไปเคลียร์ข้างล่างแป๊บหนึ่งได้ไหม อะไรวะ
ไม่แล้วไงเต๋าก่อน
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ประกบกันนิดนึงไหนละ
รุ่นพี่
พี่มอสออกปีไหนพี่มอสออกปีไหน
จำไม่ได้
พี่เต๋าจำได้
คือจำไม่ได้
พี่เต๋าจำได้ออกปีไหน
ของพี่มอสเนี่ยครับพี่มอสออกก่อนผมปีหนึ่งนะครับออก 2535 นะครับมอสเออเฮอนะครับถ้าเต้นชิคเก้นมอสโอ้โหผมจำได้แล้วของผม เฮ้ยนี่ท่าใครอ่ะ
หัวจอก
นะครับตอนนั้นก็เหมือนอย่างที่บอกคือเหมือนจะเป็นคู่แข่งแบบชนกัน ในการออกเทปแต่ว่าจริงๆแล้วสับหว่างกันทุกปี นะครับแล้วก็ 2536 นะครับผมก็ออกเต๋าหัวโจก นะครับก็ไม่ได้เจอกัน แต่ว่าเวลาสมัยก่อนเวลาจะทำงานแถลงข่าวหรืองานต่างๆรวมถึงถ่ายแบบเนี่ยยืนกันอย่างนี้ไม่ได้ฮะ จะต้องมีคนมาคั่นกลาง ครับตอนนั้นถ่ายแบบหนังสือ Angel นะครับแล้วก็
มาขั้น
มีอ้อมมาขั้น
เป็นคีตามาขั้น
คือทุกวันนี้ก็ยังขำกันอยู่ว่าเอ๊ะอ้อมมาขั้นทำไมอ้อมบอก ก็ไม่รู้เขาให้มาก็มาแล้วยืนคู่กันอย่างเงี้ย ไม่ได้ ต้องมาขั้น แต่จริงๆเราก็เพิ่งรู้เนาะไอ้มอสมันแอบเกลียดเราอะเนาะ พอมึงอยู่นานๆมึงอินแม่งเริ่มเกลียดเราไอ้สัส เฮ้ย ใจไปแล้วหวะ
แต่พอมาปีนี้ได้มีโอกาสขึ้นเวทีด้วยกันแล้ว
ครับ
ดีใจครับ นอกจากเราจะสร้างประวัติศาสตร์แล้วเราก็ยังได้ตังค์กันด้วยนะ ถือว่า
มึงอะได้ แต่กูอะเมียเก็บหมดกูไม่ค่อยได้ไง
อันนี้คือความในใจ
ไม่ใช่กูจะยืมตังค์มึง
เมื่อกี้ก็โพ่งเลยเมียหลายคนเนี่ยไม่โพ่งบ้าแล้ว
มึงยังวนกลับมาอีกเหรอ
เออ
แล้วมึง
กล้าร้องกับเขาเปล่า
อะไร
เออกล้าร้องกับเขาเปล่าเออ เฮ้ยไม่รู้
อะไร
อันนี้ต้องโทรขออนุญาตเปล่าต้องอนุญาตเปล่า
เขาให้อุบไว้ก่อน สัตว์
เพื่อนกันเพื่อนกันเพื่อนกัน
เฮ้ยกูพูดอะไรไปวะ
ไม่ทัน
เนี่ยเรียนเราทำจนสองคนนี้สั่นแล้วเห็นไหม
แล้วมึงมาเลย
คนนี้ไม่กลัวเมียเข้าไป
อันนี้ไม่กลัว
ไม่กลัวเมีย
ไม่กลัวเมียเขาอยู่ในอานัตตลอด
บอกว่าตอนนั้นบีบอกว่าพี่มอสเป็นอาจารย์ในเรื่องร้องเพลงตอนนี้พี่ว่าบีเป็นอาจารย์พี่แล้ว4 คนแล้วเนี่ยเป็นอาจารย์พี่ทำยังไงเนี่ยบอกพี่หน่อยดิ
ให้หมอช่วยทำ ลองดู ให้หมอมานั่งดูโอ้โห
ไม่ทำเอง
ให้หมอมานั่งดูด้วยเหรอ จริงเหรอ ให้หมอดูได้ เฮ้ยเดี๋ยวหมอดูได้พี่ก็ดูได้ดิ
เรากลับเรื่องแกรมมี่อาร์เอส
ครับผมสำหรับคอนเสิร์ตแกรมมี่ดีใจมากๆนะครับที่ได้มีโอกาส เป็นยังไงบ้าง ตื่นเต้นมากๆครับผมเลยคุยกับแดนอยู่เนี่ยครับ
บอกเพื่อนรีบๆด้วยรีบๆ
ครับรีบด้วยนะครับ
ปรึกษาหมออยู่
เดี๋ยวให้หมอดู ได้อยู่สำหรับคอนเสิร์ตแกรมมี่ RS นะครับเมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วนะครับตื่นเต้นมากๆนะครับผมยังคุยกับแดนว่าแบบโหพวกเรานี่โชคดีมากที่แบบว่า ได้มีโอกาสมายืนอยู่กับข้างๆกับศิลปินที่แบบว่าโหเราชื่นชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วหลายๆคนซื้อเทปมาจริงผมคุยกับแดนซื้อพี่เต๋า
มีเทปพี่เต๋า
ผมพี่จริงมอสผมเฮ้ย
เสื้อดาวแดงอ่ะ
ดาวแดงไม่ใช่คนละ
ดาวเสื้อแดงเสื้อแดง
คนละคน
คือมันก็เลยรู้สึกว่าแบบดีใจมากๆที่วันนี้ได้มายืนอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีส่วนร่วมในคอนเสิร์ตครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้
โคตรทางการเลย
ดีไหมล่ะครับผมออกไปแล้วนะครับเดี๋ยวไปหาหมอก่อน
แดน
เหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
เดี๋ยวผมขอได้ไหม ขอได้ไหม ขอเลย
ความลับที่เปิดตัวแบบยิ่งใหญ่มาก
ดีใจนะครับ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง
พอละพอละ
เพราะก็ไม่คิดว่าแบบถ้าไม่มีเราก็ไม่ได้แปลกใจอะไรแต่ว่าแบบว่า แต่มีก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับผมจะทำให้ดีที่สุดขอบคุณมากครับ
พี่โจมีทีเด็ดอะไร พี่โจ๊กมีทีเด็ดอะไรบางคนก็
ให้คุณอย่าบอก
บางคนก็เสียงร้องบางคนก็ขายหน้าตาเรามีทีเด็ดอะไร
เราขายอะไรเราขายอะไร
ทางค่ายมีให้ไม่ให้บอกครับขอบคุณมากครับ
พี่โบกับลิเดียรู้สึกไงบ้างเราจะได้ร้องเพลงเกิน7ตัวโน้ตแล้ว
โอ้ เดี๋ยวพี่พูดเองไหม
ก็ดีใจมากๆที่ได้ เรายังไม่รู้เราจะได้ร้องเพลงของใครบ้าง ไม่รู้มันจะมีการแลกกันร้องไหมมีการร้องคู่อะไรยังไงแค่ไหนไม่รู้แต่ว่ามันคงจะต้องมีอะไรสักอย่างแถวๆนี้เนาะ ซึ่งตื่นเต้นมากว่าจะได้ร้องเพลงของใครกับใคร
ใช่ก็อย่างเพลงของเดย์ก็ตั้งแต่ 18 URS มาอย่างเงี้ยค่ะก็มีหลายเพลงเลยแล้วก็รู้สึกดีมากที่มันมีครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่เราจะได้ขึ้นไปร้องเพลงของเราแล้วก็แกรมมี่พร้อมๆกันสมัยก่อนไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอนเพราะฉะนั้นห้ามพลาด
ประกันทั้งปวง
จำเพลงยังจำเนื้ออะไรได้อยู่
เดี๋ยวต้องไปทบทวนนิดนึงเพราะว่าลูกสาวแล้วเซลล์สมองมันไป
กับลูก
ไปกับลูก
อยากให้ฝากสรุปนิดนึง
เห็นว่ามี3 เดือน
รายละเอียดคอนเสิร์ตใหญ่ แบ่งเป็น3 part
ครับผม ก็เป็นในปีนี้เราจะมี3คอนเสิร์ตนะครับก็ทางค่ายยังไม่ให้บอกครับว่าใครจะลงอะไรยังไงบ้างนะครับก็ยังไงติดตามนะครับแต่ว่าบอกไว้นิดนึงนะครับมันเคยได้ยินไหมแบบว่า40 ล้านก๋วยเตี๋ยวต้องกินก่อนตายอันนี้คือเป็นคอนเสิร์ตที่ต้องดูก่อนตายครับ
เขาหรือเราเขาหรือเรา
แล้วก็อย่าลืมนอนเยอะๆนะครับ
เรา
เนี่ยแหละ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ